ใครจะนะครับใส่สูตรถูกไทยครับรับถ้วยพระราชทานครับไม่พร้อมยังไงบอกจุดไปนะครับแม่ขยับมีขยับครับอภิมาขยับไม่ลงครับแม่ขยับไม่ลงครับใจเย็นๆครับพี่น้องครับหลอนิดเดียวครับพี่น้องครับรอนิดดเียวครรับผมก็อน้ำแดงอภิมาครับรอน้ำตุ่เงินฉลามใส่โอ้นายหัวนี่สมาธิเนี่ยตั้งสมาธิเอาละอ๋อ เรือกลางเรือกลางเรือกลางสามสี่ใบพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระลักษสุดาสยามบุรีรมยราชกุมารีนายกเหนือนายกเหนือธนาพงษ์แสนสุภานายกเหนือบอกว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาเรือดีเรือดังจากสอบมปลายแต่ว่าฝีพายจากการจัดกรจากไทยแลนด์ร่วมด้วยในน้ำล่องน้ำดงกน้งน้ำแดงจากอภิมาอภิมาอภิมาจากบางเวียงไร่กระดิกระดิกับเรือดี้ในน้ำสลามไสสลามไสดูสิว่า สานามี้สูก fate, pues whales, ่ก nah ันเราไมบอกว่าไม่ค <ously> ุยกันไม่ไม่คนต่างคนต่างงานต่างคนต่างคนปางของต่อะไรแสงไฟปลไดภัยมีหมายกระยี่กันมาอยู่สนามใจพยายามจะหนีพยายามสนามใช้จะหนีพี่มาไล่บีไล่บีไล่บีตะคุบแล้วจะทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายท้ายสุดสุดที่ว่ากันการเป็นการถายหญิงจะเลิศระวังระวังระวังอภิมาอภิมาหวังเวียงอภิมาหวังเวียงไม่ผิดตะวไว้ล่างน้่งแดงล่างน้่งแดงเจอใครไม่เจอเจอใครไม่เจอเจอกับ พยาย,ยามภัยไผ่แรงแสงอยู่ภัย,ยแรงแสงอยู่แต่แสงแสงอยู่ได้ตลอดปลอดภัยหรือไม,ม่เอาย่โว้ชีกว่ามันกันมาดูดีว่าเหลือประมาณ200เมตรสุดท้าย200เมตรสุดท้ายล่องน้ำด้ล่องน้ำดิหนึ่งเรือดีเรือดีอบอกว่าอภิมาอภิมาวังเวียงบอกว่าไผ่แรงแสงนี้กินได้รล้ไปลอดภัยไห่เชียวล บอกว่าจะามใส่ฉลามใส่ไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แย่ไม่แยมเปิดใบไม้ให้แยเปิดใบไม้คำคำอย่างนี้มันไม่อยากการลองรับลองรับที่หนึ่งเหลือที่อาแล้วอานนี้ฝึกตามพี่มาแดงเมืองึกเมืองชาวบ้านเราสื่งสารเาเราเอาเพราะเขาใส่กระแสระแสได้หรือไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องดูกันเองตอนนี้ระยะสุดท้ายไปไปสลามใส่ฉลามใส่ยังตามอยู่ทางด้านอภิมาจีนี้นะจีนี้มาอภิมาจีนีเมื่อวันนี้สลามใส่จีเอาระเบิดสลามใส่สลับใส่จะแสสลาบใส่สุดท้ายสุดท้าย สลามวางเียงลียามวังเวี <book q 2> ้ยงเลามวังเวียงลยามวังเวียวงเลียามวังเวียงเอยามวางเบี้ยสาเีนามว้สวี้นามวีมงเียามานมวเีมวาีาวางเบียสนามอสนามชัยสหาเข้าเายเบียยครับา้ามถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนาษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พารา,าชาจุฬาสยามบรุรมบราชกุมาลีประจำปี2,568เทศบาลเมืองเมืองการโดยท่านนายกธนาพงษ์แสาานสุภาได้กะเรือล่องนำลองนักส<ช>ีแดงที่นอาพิมาน้าเมืองเป็นเรือชนะคร<ะ>ับ